เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thinkertle Channel นะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการอัปเกรดอาวุธส้มขั้น2ขึ้นไปนะครับผมโดยที่ทำยังไงนะครับมันจะมีวิธีที่หาของมาอัพโดยที่ไม่แตกเลยนะครับอัปเกรดติดแน่นอน 100% นะครับจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมไปติดตามชมกันได้เลย เอาเลยครับเรามาพูดถึงการอัปเกรดอาวุธก่อนดีกว่านะครับผม หลังจากที่ผมทำคลิปในการอัปเกรดอาวุธ ขั้น1นะครับไปตั้งนานเป็นอาทิตย์แล้วนะครับทำไมผมถึงยังไม่ลงคลิปการอัปเกรดอาวุธเป็นระดับ2สักทีนะครับเพราะว่านี่ครับการอัปเกรดจากระดับ1ไปเป็นระดับที่2นะครับต้องใช้อาวุธพายุไซเรนนะครับผมซึ่งดาบพายุไซเรนนี้นะครับไม่ได้หามาง่ายๆนะครับผมจะต้องไปปั่นตู้นะครับหลายๆคนถามมานะครับว่าหามาจากไหนนะครับเพราะว่ามันมีคำว่าดาบพายุไซเรนกับดาบไซเรนธรรมดาใช่ไหมนี่นะครับดาบไซเรนธรรมดาจะเป็นแบบนี้คล้ายๆกันเลยรูปร่างคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ทว่าดาบไซเรนนี้ drop จากกล่องนะครับกล่องมิกุนะครับ6คนนะครับ6คนก็คือแบบลง dungeon 6คนนะครับแต่ว่าดาบพายุไซเรนหามาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับมาตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชม warp มาที่นี่นะครับท่าเรือทิศใต้นะครับ อยู่ตรงอู่เรือกลุ่มทมิฬเลยนะครับ map ใหญ่ก็จะอยู่ในสวนสันติภาพนะครับเห็นไหมนี่แล้วก็มองมาทางซ้ายนะครับ warp มาได้เลยนะครับพอเดินเข้ามานะครับหักขวามาเลยครับ warp มาตรงนี้เลยครับ นี่เลยนะครับเข้าไปเลยนะครับวิธีหาดาบพายุไซเรนหรืออาวุธพายุไซเรนทั้งหลายนะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับเราจะเห็นวงล้อนำโชคไหมครับคุณผู้ชมนี่ตู้หมูเลยตู้หมุน2หมูเลยนี่2ตู้นี้จะใช้นะครับพายุแก่นสารนะครับแก่นสารพายุนะครับพูดผิดแก่นสารพายุในการปั่นนะครับซึ่งหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ หน้าตาของลูกเจ้าลูกนั่นมันเป็นประมาณนี้ครับแก่นสารพายุนี่ นะครับหายากนะครับ drop ตาม mini boss กับ monster ภายในเนี้ยใน map นี้ครับ drop แน่นอนนะแต่ drop ยากหน่อยครับขายค่อนข้างแพงนะครับลูกละ 5-6G นะครับเดี๋ยวนี้นะนี่เดี๋ยวเราจะมาลองปั่นให้ดูเลยนะครับว่าจะได้กันหรือเปล่าเนาะ2ลูกเนี่ย ต่อให้เลข8 fuck ไม่ได้เลย มันหมุนยากมากเลยนะครับดูดิ8 2อันเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมเราเสียลูก2ลูกไปเลย10กว่า G เลยนะเนี่ยที่หมุนไปเนี่ย หายไปฟรีๆนะครับดังนั้นอาวุธพวกพายุไซเรนมันหายากมากเลยครับผมเลยต้องไปนั่งรอครับเก็บ ชิ้นส่วนชิ้นที่1ที่เรียกว่าเหรียญธงแฮนะครับเหรียญธงแฮเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับนี่เหรียญธงแฮ นะครับเพราะว่าการอัปเกรดอาวุธนะครับตั้งแต่ ขั้น2ขึ้นไปนะครับมันจะมีวิธีอัปเกรดได้2วิธีนะครับก็คือ ขั้นที่1นะครับวิธีที่1ก็คือใช้อาวุธนะครับตามที่มันบอกนะครับวิธีที่2ก็คือใช้เหรียญธงแฮในการอัปเกรดนะครับ เป็นยังไง นะเป็นยังไง ก็คือว่าไออันแรกวิธีแรกนะครับมันจะมีโอกาสบวกไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ มีโอกาสบวกไม่สำเร็จนั่นเองของที่เราหามาทั้งหลายก็จะหายไปนะครับผมวิธีที่2จะมีโอกาสสำเร็จแน่นอน 100% นะครับซึ่งผมเก็บเหรียญทองแฮครบแล้ว40เหรียญนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ถามผมว่าเหรียญทองแฮหาจากไหนเหรอ นะครับเหรียญทองแฮจากตรงนี้เลยครับผม เหรียญทองแฮตามนี้เลยฮะ ตัดภาพไปเอาเลยครับที่แรกในการหาเหรียญทองแฮก็คือที่มูชินเลยครับมันจะมี quest diary นะครับหรือว่าเป็น quest รายวันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมให้รับแล้วก็ไปทำให้เสร็จนะครับเราจะได้เหรียญทองแฮมา2เหรียญนะครับ ที่ที่2และที่ที่3ก็คือหน้า dungeon นะครับของดันปู่และดันมิกุ6คนนะครับผมสามารถรับได้ระหว่าง dungeon crossover ได้เลยนะครับนี่เลยอย่างที่ภาพเลยครับโอเคนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่รู้วิธีการหาเหรียญทงแฮแล้วนะครับวันหนึ่งก็จะหาได้ประมาณ6เหรียญนะครับ
เก็บมาหลายวันเลยกว่าจะครบ40เหรียญเนี่ยฮะ
นี่เราก็เอาออกมาพร้อมนะครับอุปกรณ์ในการอัปเกรดของเรา นะครับ อัปเกรดแป๊บโอ้ขาด ของโทษ เอามาใหม่ ขาดของครับ ขาดน้ำหอมมังพูวรันนะครับ เก็บไว้ไหนวะ อยู่นี่ โอเคเราจะอัปเกรดจากขั้นที่1เป็นขั้นที่2กันแล้วนะครับนี่เห็นไหมมันมีรูปแบบในการอัปเกรดนะครับจะใช้อาวุธหรือใช้เหรียญทงแฮนะครับแต่ว่าถ้าใช้อาวุธจะมีนะครับอัตราการอัปเกรดนี่เขาเขียนไว้อยู่อัตราการ อัปเกรด จะมีโอกาสล้มเหลวนะครับอาจล้มเหลวในอัตราที่กำหนดนะครับ เราใช้นี้ดีกว่ายังไงก็ได้ แต่ว่าต้องแบบใช้เวลาครับใช้เวลาจะไม่เสียตังค์นะแนะนำนะครับคนที่แบบไม่อยากเสี่ยงดวงจริงๆนะครับ ถ้าฟาร์มได้ไอ้ลูกแก้วแก่นสารพายุไปขายดีกว่าไม่ต้องมาปั่นหรอกครับ ขายเอาตังค์ยังจะมีประโยชน์สักกว่าเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองอัปเกรดจากขั้น1ขั้น2ดูนะครับ 100% แน่นอนครับไม่มีแตกหักครับบอกเลยว่าถ้ามันแตกนะครับให้ตบเลยนะให้ตบเลยนะเอากดเลย ไอเทมต้องถอดก่อนถึงอัปเกรดได้นะครับถอดก็ได้วะ แน่ไม่ถอดก็อัปเกรดไม่ได้นะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน ติดมันติดแน่นอนอยู่แล้วโอ้ขั้น2แล้วคุณผู้ชม หลังจากที่ดองมาตั้งนาน ไม่ได้อัปเกรดตั้งนานนะครับขั้น2สักทีโอ้ my god นะครับขั้นที่3ก็จะใช้เหรียญทงแฮ40อันเหมือนเดิม โอ้โหเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างครับถ้าเราใช้เหรียญทงแฮนะแต่ถ้าเราใช้เป็นอาวุธก็ใช้เป็นอาวุธผู้ฝึกยุทธนะครับ อาวุธผู้ฝึก <laughs> เดี๋ยวลิ้นพันกันครับดาบผู้ฝึกยุทธนะครับเป็นอาวุธผู้ฝึกยุทธ อาวุธผู้ฝึกยุทธนะครับหาได้จากไหนนะครับอันนี้หาได้จากกล่องในหอคอยมูชินครับผมมันเป็นกล่องอาวุธนะครับนี่มันเป็นประมาณไหนมีไหมมีตัวอย่างไหมเอ่ยในนี้ไม่มีครับผมน่าจะเปิดออกหมดแล้วนะครับนี่ไงอาวุธปลอดภัยครับมันเปิดได้จากกล่องอาวุธปลอดภัยนะครับนี่อาวุธผู้ฝึกยุทธนะโอเคไปเปิดกันให้ได้อาวุธของตัวเองนะครับถ้าอยากได้จริงๆก็ไปแลกกุญแจฟ้ามาซะแล้วก็มาเปิดซะนะมันจะได้เป็นกุญแจของตัวเองนะ โอเคผมเตรียมการไว้แล้วแหละนะครับแต่ขาดเนี่ยเตรียมไว้3ดาบแล้ว นะครับอีดาบไซเรนนี่ก็เตรียมไว้2นะครับเอาไว้อัพขั้นที่4นะ โอเค ที่เราขาดตอนนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ที่เราขายก็จะเป็นเหรียญทงแฮ3ชิ้นนะครับผมเพิ่งฟาร์มครบ40ชิ้นวันนี้นะครับเพิ่งอัปเกรดไปนะครับเดี๋ยวติดตามชมได้ในคลิปหน้าเลยนะครับขั้น3ขั้น4นะครับเรามาคอยชมกันสิว่ามันจะล้มเหลวมันจะแหกหรือมันจะอะไรกัน นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดติดตามไว้ก็จะได้รับข่าวสารนะครับนี่ทันท่วงทีส่งหัวใจให้คนละทีนะครับรักทุกคนนะครับผม นะเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย